บริษัทนะครับ7ที่ทั่วประเทศไทยนะครับที่มันต้องสร้างเป็นบริษัทอย่างนี้เนื่องจากประเทศไทยเรามีรับรองแค่5ศาสนา ใช่ไหมครับประเด็นคำถามตรงนี้ว่าเนี่ยถ้าเขาสร้างอย่างนี้เขาทำได้ไหมอันนี้เราต้องเป็นโจทย์ จราจรเนี่ยเราห้ามเด็ดขาดเลยไหมอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องทำเข้มเลยเพราะไปชนไปอะไรเขาเนี่ย ใช่ไหมพี่แล้วอันไหนที่มันเป็นกฎหมายที่เราต้องบังคับเราก็บังคับไปแต่อันไหนที่เราต้องประชาสัมพันธ์ ใช่ไหมครับอย่างเช่นแต่งกายไม่สุภาพเราต้องร่วมกับวัฒนธรรมท้องถิ่นเขาแล้วล่ะต้องรวมกับอัตลักษณ์ของ ชาวปายแล้วล่ะเพราะว่าคนที่เขามาเที่ยวปายครับก็ต้องบอกว่าถ้าผมมาปายผมก็นึกถึงความสงบเงียบ นี่คือจุดขาย ใช่ไหมครับพอแต่ได้เงินจากไอ้ความไม่สงบเยอะหน่อยของหนักที่พี่หนุ่มบอกอะแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวไอ้พวกนั้นก็จะไม่มาต้องหาจุด ที่ได้ตำรวจอะพี่ต้องทำนะพอความ
อะไรกันในสถานที่ปิดก็ไม่รู้ ถ้ามันเป็นสถานที่แบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จะได้เข้ามาดูแลอะไรได้ มันก็จะคลายความกังวลเข้าไปได้ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้มีการพูดกัน